สวัสดีครับ <coughs> ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I คน E-Saan ข้อยคนอีสาน ผมคนอีสาน อีกเรื่องหนึ่ง ขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของผม แล้วก็ชอบขอขอบคุณที่กดติดตามช่อง ทำ YouTube แบบ เขาเรียกอะไร <laughs> ถ้าเป็นภาษาทั่วๆไปเขาเรียกตามมีตามเกิด ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น มาทำงานเหมือนเดิม จังหวัดขอนแก่นก็ถือว่าเป็นเมืองที่เจริญอันดับ น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสานเลยแหละครับ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านจาก เป็นจุดศูนย์กลางของภาคอีสานว่างั้นเถอะเนาะ จากสุรินทร์มาขอนแก่น บ้านผมจากสุรินทร์มาขอนแก่นก็จะผ่านสุรินทร์ บุรีรัมย์ แล้วก็ร้อยเอ็ด สารคาม ขอนแก่น แต่ถ้ามาจากกรุงเทพนะฮะ มาจากกรุงเทพก็จะเป็นกรุงเทพ สระบุรี โคราช แล้วก็ขอนแก่น แค่ 4 จังหวัดนะฮะ จากระยะทางจากกรุงเทพมาขอนแก่นประมาณ 420 กิโลเมตร อันนี้ผมคำนวณคร่าวๆนะว่าจากกรุงเทพมาสระบุรี 106 กิโล 110 กิโล จาก <coughs> กรุงเทพถึงโคราช 240 ประมาณเนี้ย แล้วก็จากโคราชหรือนครราชสีมามาถึงขอนแก่นประมาณ 186 187 กิโล รวมๆแล้วก็ 400 กว่ากิโล แต่ก่อนรถยนต์วิ่งกรุงเทพขอนแก่นประมาณ 5-6 ชั่วโมง ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขาจำกัดความเร็วที่ไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรถโดยสาร แล้วก็ไม่เกิน 110 กิโลสำหรับรถส่วนบุคคลเหมือนกัน ก็เลยต้องใช้เวลาเยอะหน่อย เพราะเหตุผลด้านความปลอดภัย วันนี้เป็นวันที่ 20 ไม่ใช่ วันที่ 13 มกราคม 2568 อันนี้เขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ ไซด์คาร์ กำลังเดินออกมาหาอะไรกิน ที่นี่ก็จะเป็น อ๋อ ร้านปิดไปแล้ว ครัวสามพี่น้องขายตึกซะแล้ว เชิงเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี เพราะว่าร้านรวงปิดกันเยอะ เดี๋ยวผมจะเดินพาไปดู มาขอนแก่นมาได้หลายทางนะครับ แล้ว มาขอนแก่นมาได้ทั้งรถ เขาเรียกว่ารถทัวร์ จริงๆก็เรียกรถโดยสารประจำทางจะเป็นรถปรับอากาศเราติดปากก็รถทัวร์ อันนี้เป็นถนนเหล่านาดี คนขอนแก่นก็จะพูดภาษา E-Saan เว้าลาวนะครับ ภาษา E-Saan กับภาษาประเทศลาวก็คล้ายๆกัน แต่คนขอนแก่นไม่ได้เป็นคนที่อพยพมาจาก ประเทศลาวนะครับ ไม่มี ใครพูดว่าคนขอนแก่นเป็นคนที่อพยพมาจากประเทศลาวเท่าที่ผมทราบเนี่ยถ้าคือ จังหวัดเลย จังหวัดเลยนี้คนลาวมาอยู่เยอะเลย แล้วก็ อุดรก็ไม่ใช่นะครับอุดรก็ไม่มีข่าวว่าไม่มีใครว่าคนลาวมาอยู่ จังหวัดอุดร นครพนม นครพนมถ้าจะพูด นครพนมสกลนครนี่ไม่ใช่คนลาวนะจะเป็นคน เวียดนามซึ่งอยู่ส่วนมากที่ว่าถูกมีกล่าวพูดว่าอพยพมา แล้วมากินปลาเผาร้านนี้ กินเบียร์ด้วย เมื่อกี้เจอฝรั่งช่วงนี้คนฝรั่งก็มาเที่ยวประเทศไทยเยอะ ปีนี้ยอมรับว่ามีความหนาวนะครับ หนาวจน มีคนหลายคนบ่นว่าไม่ใช่บ่น มีคนบอกว่าหนาวอย่างสมศักดิ์ศรีของหน้าหนาว เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆครับตอนนี้ จะเดินไปดูสถาน เมื่อกี้ผมพูดว่า มาจังหวัดขอนแก่นมาได้ด้วยรถทัวร์รถโดยสารประจำทางของบริษัท ทัวร์ต่างๆส่วนมากก็จะเป็นนครชัยทัวร์นะครับ ที่เข้ามากันเพราะ ก็รถค่อนข้างจะดีแล้วก็เป็นรถบริษัท บขส.หรือบริษัทขนส่งจำกัด จากขอนแก่นก็จะไปอุดรหนองคายนะครับออกประเทศลาวไปทางนู้นนะครับ แล้วก็รถไฟ กรุงเทพหนองคายกรุงเทพอุดรนี่แหละครับมันจะผ่านขอนแก่น ราคาก็สูสีกับแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งคือเครื่องบิน ขอนแก่นมีสนามบินขอนแก่น อยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยขอนแก่น ราคาก็บางทีถ้าจองล่วงหน้าก็บอกถูกกว่ารถทัวร์ด้วยซ้ำ คนเขาเลยนิยม มาทางเครื่องบินมากกว่า ใช้เวลาบินก็ประมาณ45นาที แต่กว่าจะเช็คอินมันก็ไม่เหนื่อยไม่เสียเวลา เท่าไหร่ไปเช้าเย็นกลับ นี่ครับนี่มีการจัดการขยะ ขยะไม่ทิ้งเรี่ยราดเท่าไหร่ ถ้าอยากให้ผมอาจจะพูดอะไรผิดพลาดไปก็แนะนำได้นะครับ นี่สนามกีฬาจังหวัดขอนแก่น โอ้ ได้อีหยังเนี่ย ป่นอีหยัง <laughs> ยังตูดมันบ่ เออ บ่ ไม้จักบาทเนี่ย 10 บาท 10 บาท โอ้ เดี๋ยวหลบมา อันนี้เป็นสตรีทฟู้ดที่ฝรั่งเขาชอบทำคอนเทนต์ ประเทศไทยมีของกินตลอด 24 ชั่วโมง เขาว่าอย่างนั้นนะ ที่มันก็จริงแหละครับ ประเทศไทยไม่มีอาหารมื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็น กินทั้งวัน พวกผมก็กินทั้งวันเหมือนกัน เนี่ยวิธีการเนี่ยครับ ขยะไม่ใช่ปุ๋ย รถติดนะครับ เพราะว่ารถนี้จะไปออกถนนสาย 201 เส้นนครราชสีมา อุดร หนองคายนี่แหละครับ ขอบคุณท่านที่กดไลค์นะครับ บางทีทำช่อง YouTube ถ้าเราเดินคุยไปอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นอะไร มันก็จะนึก ไม่ต้องนึกอะไรมาก ไม่ต้องนึกถึงคอนเทนต์มาก แต่ถ้าจะเอาแบบ วันนี้ต้องรถมารับลูกรับนักเรียน ถ้าจะให้นั่งคุยเป็นหัวข้อหัวข้อ ผมก็ไม่ถนัดนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรเหมือนกัน ทำคอนเทนต์ไปตามเวลาเราเดินทางอย่างเงี้ย จังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นจริงๆ ชื่อก็มาจากขอนไม้ ขอนไม้ขามที่มัน ไม้มะขามที่มันร้านเป็นตาลอง เป็นตาลองแปลว่าน่ามาลองนะครับ เป็นตา เป็นว่า แปลว่าน่าจะ นี่ใน โอ้ เป็นการประสบการณ์วิชาชีพของนักเรียนนะครับ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่นนะครับ โสตศึกษาขอนแก่น School for the Deaf เป็นโรงเรียนสำหรับคนหูหนวกนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปจนถึงทางรถไฟนะครับ นี่ อากาศก็ค่อนข้างเย็น ทางรถไฟของขอนแก่นจะเป็นทาง <coughs> รถไฟยกระดับนะครับ น่าจะมีแห่งแรก <coughs> เป็นทางรถไฟยกระดับผ่านตัวจังหวัดแห่งแรกของต่างจังหวัดในประเทศไทยนะ แล้วก็มีของ <coughs> โอ้ ขอโทษนะ ก็จะมีทางรถไฟของโน่นในตัวกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยที่มีการยกระดับถนน ทางรถไฟตั้งแต่รังสิตไปจนถึงสถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็ลดปัญหารถติดไปได้เยอะพอสมควร แต่ก็ใช้โครงการใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ ผมว่าหลักแสนล้านเหมือนกัน แสนล้านสำหรับคนไทยก็ถือว่าเยอะนะครับ ประเทศเล็กๆ ที่มีประชากร ตอนนี้คนไทยมีไม่ถึง 70 ล้านนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วย เพราะว่าอัตราการเกิดของประเทศไทยถือว่าต่ำ คนเกิดน้อยกว่าคนตาย ก็มีคนเกิดน้อยกว่าคนตาย คนเกิดประมาณ 400,000 กว่า คนตาย 500,000 กว่าต่อปี มันก็เลยทำให้มีประชากรน้อยลง แต่อีกอย่างคือคนรุ่นใหม่มีการศึกษา ต้องไปเรียนหนังสือ คนไทยเขาก็มีทัศนคติว่าลูกจะต้องเรียนจบปริญญาตรี <coughs> แล้วก็ไอ้เด็กทุกคนเกิดมาจะต้องได้เรียนจนจบ ม.3 นะครับ มีการบังคับ ถ้าพ่อแม่คนไหนไม่ส่งให้ลูกเรียน หรือผู้ปกครองคนไหนไม่ส่งลูกเรียนจนจบ ม.3 มีความผิดด้วยนะครับ ไม่ โอ้ อะไรเนี่ย แก้วแตก ไม่รู้ว่าประเทศอื่นเขาบังคับให้เด็กเรียนหนังสือหรือเปล่านะครับ พาหนะของเด็กที่ใช้ขับไปโรงเรียน เด็กบางคนขับเป็นตั้งแต่อายุ 6-7 ขวบนะครับ มอเตอร์ไซค์ ว่าแล้วทำไมมันร่วงเลยครับ นี่ก็เป็นเด็กมัธยมปลายนะครับ อันนี้ขอนแก่นวิทยาลัยเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดของจังหวัดขอนแก่น น่าจะเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆ ข้างหน้าก็จะเป็น สถาบันสอนภาษา ตอนนี้ประเทศไทยก็จะสอน <coughs> ก็มีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ตอนนี้ก็เริ่มเรียนภาษาเกาหลีกันแล้วนะครับ แต่แปลกนะ คนอาเซียน <coughs> รอบๆประเทศเนี่ย พูดภาษาไทยได้ชัดแจ๋ววันนั้นผมไปเจอสาวลาว ที่ จังหวัดลพบุรี แล้วก็เจอสาวลาวมาทำงานร้านอาหารที่กรุงเทพมหานครพูดไทยชัด เธอบอกเธอเพิ่งมาอยู่ได้ 5-6 วัน เรียนมหาวิทยาลัยมหาลัยปิดเทอมก็เลยมาหารายได้พิเศษ โอ้ข้ามประเทศมาเลยนะครับจาก <coughs> แต่พูดไทยชัดมากแสดงว่าพวกเขาเรียนภาษาไทย <coughs> แต่คนไทยไม่เรียนภาษาต่างประเทศเลยนะครับ ที่นิยมก็คือภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนาม <coughs> ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย มาเลเซีย เมียนมา ลาวกัมพูชานี่เด็กไทยไม่ได้เลยนะ แล้วไม่เรียนด้วยไม่สนใจด้วย เด็กไทยยุคใหม่ถึงจะพ่อแม่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นคน พื้นเมือง เป็นชนที่พูดภาษาพื้นถิ่นภาษาเขาเรียกภาษาพื้นถิ่นนะครับ อย่างผมก็พูดภาษาลาวลูกผมพูดไม่ได้นะ <coughs> หลานก็พูดไม่ได้ <coughs> ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงสถานี ใกล้ถึงทางรถไฟแล้ว อันนี้ก็นั่งรอ พ่อแม่มารับ เด็กส่วนมากจะมี หน้าโรงเรียนนี่น่าจะมีรถยนต์มารับ ไม่เห็นมีรถสองแถวผ่านเลย คือบางทีก็เป็น ความเป็นห่วงของพ่อแม่นะครับ อยากจะให้ลูกถึงบ้านอย่างปลอดภัยเลิกงานก็ให้นั่งรอ เด็กบางคนก็อาจจะเรียนพิเศษ เนี่ยครับ ติวเข้าม.4 ม.1 ประเทศไทยเป็นประเทศที่มี มอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์ถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนต่อประชากร สูงที่สุดในโลกนะครับ ผมว่ารถยนต์ก็น่าจะสูงด้วย แทบจะทุกบ้านมีรถยนต์
ไม่อะไร
ผมเคยเห็น ภาพ วิดีโอของประเทศเวียดนามนะฮะ ที่เขาขับมอเตอร์ไซค์กัน เราก็ตอนแรกเราคิดว่า ประเทศเวียดนามน่าจะมีมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์มากที่สุดในโลก แต่ไม่ใช่ครับแพ้ไทยครับ แพ้หลายเท่าด้วย เนี่ยครับถึงทางรถไฟแล้วนะครับเป็นทางยกระดับ ข้ามเมือง ขอนแก่นก็อาหารก็ไม่มีอะไรนะ มันอาหารก็คล้ายๆ ทั่ว ส้มตำ ตำบักหุ่ง ไก่ย่าง ข้าวเหนียว แต่ไม่มีชื่อแบบไก่ย่างขอนแก่นอะไรนะ ไม่มีใครทำ ต้องไปทางไหน อ๋อ นี่เดี๋ยวเข้าไปตลาดนะครับ ถึงแล้วครับ สถานีรถไฟ ทางรถไฟ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องของผมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ มีคำติชมก็บอกมาได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ